หรือมีความคิดเห็นที่แตกต่างบ้างไหมครับ ถามให้คนอื่นเขาพูด เชื่อเลยครับ จะมีคนสักคนที่มันเห็นด้วยกับเรา แล้วจะมีคนสักคนที่เขาอาจจะแสดงทัศนะที่แตกต่างกันไปเลยก็มีเรารับฟังอ๋อเหรอครับอ๋อเหรอครับ และพยายามตลบตลบตลบตบตบตบมาให้มันเป็นแนวคิดหรือเป็นสิ่งที่เรากำลังคิดด้วยหรือกำลังจะพูด เรามีหน้าที่สรุปออก อย่าไปโต้เถียงกับผู้ฟังของเราเด็ดขาดนะครับ อันนี้คือมารยาทในการเป็นนักพูดในที่ชุมชน เราต้องมีลูกเล่นของเราเยอะ นะฮะ อย่างพี่เนี่ยไปสอนหนังสือ นักเรียนพี่นะ40 50 เรียนรู้มาด้วยประสบการณ์ชีวิตทั้งนั้นเลยนะครับโอ้นะแต่ละคนนี่สุดยอดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็มีเทคนิคส่วนตัวของเรานะครับ อ่ะมีคำถามไหนอีกที่ยังไม่ได้ตอบและคาใจครับ อีก 15 นาทีสุดท้าย กลุ่มลูกชิ้นก็บอกว่าพี่ขา